สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ เรื่องแนะนำสเปครถนะครับ อันนี้ Isuzu สามร้อยหกสิบ นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็เป็นสแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ เอ่อแลบลายเต็มหัว คันนี้เอ่อฉลุสามชั้นนะครับแผงเสริมสองชั้น อลูมิเนียมพ่นสีน้ำเงินแก้วนะครับน้ำเงินแก้วบิ๊กเบน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สเปคแม่กว้าง สองร้อยห้าสิบห้า ยาวหกเมตรห้าสิบ สูงสองร้อยสี่สิบนะครับคันนี้ ซึ่งอยู่สเปคแบบกลางๆนะครับ แต่ก็แบกเนื้อได้ประมาณหกสิบตัน แบบสบายๆนะครับ ส่วนตัวหาง ก็ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ อยู่สเปคกลางๆก็ได้เนื้ออยู่ประมาณยี่สิบแปดตัน ยี่สิบเจ็ดตันกว่าถึงยี่สิบแปดตันนะครับ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ส่วนท้ายเขียนวิวนะครับคันนี้รถลูกค้าขอนแก่นนะครับ อลูมิเนียมสีฟ้าขาดตลาดตอนนี้ เลิกผลิตชั่วคราวก็เลยพ่นสีน้ำเงิน แก้วของบิ๊กเบนแทนนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเป็นสแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ ล้อชุบ คันนี้เอ่อฉลุสามชั้นนะครับ ก็ตกแต่งสีสันเด่นตาดี น้ำเงิน ชมพูดำนะครับคันนี้เส้นเหลืองแลบลายหัวเต็มครับคันนี้ หัวก็มีตกแต่ง กลางๆนะครับ กระจกแต่งเต็มรูลมไปสิบสองดวงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็แต่ง จริงๆแล้วแต่งไม่ได้เยอะมากมาย แต่ทีนี้แลบสีหัวเต็มเฉยๆนะครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ งานเกี่ยวกับสเปครถกว้างยาวสูงหนาบาง ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดสามสี่สองเก้าหนึ่งผมช่างอ่อนนะครับ ผู้ดูแล เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับสเปครถ ของลูกค้าเรื่องน้ำหนัก เรื่องแบกหรือเบาหรือไม่แบกนะครับ ถ้าติดต่อตัดหัวรถหรืองาน เกี่ยวกับไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ รายละเอียดต่างๆ เช่นค่างวด ผ่อนกี่ปี ดอกเบี้ยกี่บาท ติดต่อคุณปูเป้ได้เลยนะครับ แอดไลน์คุยกับคุณปูเป้ได้เลยรายละเอียดต่างๆ คุยกับ คุณปูเป้ได้ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับไฟแนนซ์ดาวมากดาวน้อยอยู่ที่ เอ่อลูกค้าเครดิตของลูกค้าคุยกันเลยนะครับ กับคุณปูเป้รายละเอียดต่างๆ เบอร์คุณปูเป้อยู่ด้านล่าง เพจอู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับ ที่เบอร์อยู่ด้านล่างเบอร์ผมนะครับ ครับผมก็ ในนามอู่โชคเจริญทรัพย์ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้ผมและ ทีมงานได้ดูแลรถในกิจการของทุกๆท่านนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ